สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับผม เป็นอุทาหรณ์นะ ไหนเราไปดูพร้อมกันนะ อันนี้จะเป็นคลิปของคนไทยในเกาหลีนะครับผม
รถคันนี้บ่เคยเห็นจักเทียเป็นรถที่น่าสงสัยแม่ไทยให้เบิ่งจักคราวก่อนเด้อ
เขา อ่า เหมือนกับว่าเขาน่ะ สงสัยว่ารถที่จอดหน้าร้านเขาน่ะ
เป็นรถที่น่าสงสัยรถคันนี้
เป็นรถอะไร
เป็นรถที่ต้องสงสัยจ้ะ มาแต่เช้า
แล้วเขาก็ไลฟ์สดไปด้วยนะ
สิแม่นรถต่อหม้อบ่
แล้วก็ถามเอฟซี เขาว่านี่คือรถอะไร รถต้องสงสัยอย่างเงี้ย
เมื่อแม่นรถ รับคนงานผู้ใดเคยเห็นป้ายทะเบียนนี่
อ่า
มาแต่เช้าแฮะแล่นเขามากับมาถอยเขามาหนีบ่เคยเห็นจักเทียนะเฮ้ยมาหับคนงานบ่วะแม่ก็บ่เคยเห็น
เราจะไม่ให้เห็นหน้าผู้เสียหายนะครับ
โอ้สิไล่สดให้เบิ่งกันเด้อรถคันนี้มันแปลกๆไหมเบิ่งซอยแม่แน่เด้อ
คือ คือเรา คือเรามาดูถึงตรงนี้แล้วเนาะ
เอฟซี รถอีหยัง
เรามอง เรา เราดูถึงตรงนี้แล้วเนาะ เราก็
บอกลูกน้อง
เอ๊ะ เราว่า เออรถตรงเนี้ยมันคุ้นมากเลย
รถอีหยังถามลูกน้อง
มันคุ้นหน้าคุ้นตามากเลย เหมือนกับ
แม่ไล่สดให้เบิ่ง
เป็นรถของตม.เกาหลีนะครับผม แล้วพี่คนนี้น่ะ เขาก็ไลฟ์สดถามลูกเพจ
จ้ะ
ถามแฟนเพจว่า ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่รถ
รถที่ต้องสงสัยนะจ๊ะเอฟ
ใช่รถของตม.หรือเปล่า
ซี ใครรู้ทะเบียนนี้บ้าง
เดี๋ยวถามลูกน้องก่อนว่าเป็นของตม.
ใครเห็นรถนี้บ้างทะเบียนรถนี้บ้างเป็นรถหยัง
หรือเปล่า แต่ก็มี เหมือนกับเขาบอกว่า
มาจอดอยู่หน้าบ้านแม่
เป็นรถพนักงานมาจอดเขาก็เลยชะล่าใจ
ที่น่าสงสัย
อ่า ก็ยังไม่หนีนะ
จ้ะเดี๋ยวไล่สด
ไม่ไปไหนนะ
เบิ่งก่อนเด้อแม่กำลังนั่งกินกาแฟ
เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ดูจนจบเนาะ
ที่ต้องสงสัยผู้ใดรู้ป้ายทะเบียนนี่ปัญหาจังใดจังหนึ่งกะอย่ามาเด้อแม่กะบ่แน่ใจอันผู้ใดคิดว่าเป็นรถรับส่ง
เนี่ยเขาก็ตั้งกล้องถ่ายนะว่า เออ ให้เห็นป้ายทะเบียนเลยนะ แล้วก็แจ้งป้ายทะเบียนว่า ป้ายทะเบียนอะไรเนี่ย หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เป็นของตม.หรือเปล่า อืม ดู นิ่งอยู่นะ ยัง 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 ยังใจเย็นอยู่ เขาไลฟ์สดนานอยู่นะครับ
รถรับส่งโรงงานใดเบิ่งแน่
เหมือนกับว่าเขาเป็นลูกจ้างนะ ลูกจ้างของร้าน ร้าน เป็นลูกจ้างของร้านร้านหนึ่งในเกาหลีเนาะ อ่า
แม่กินกาแฟนั่งเบิ่งอยู่จ้ะเป็นรถอีหยังเบิ่งซอยนะเด้อรถอัน
นิ่งมากครับ เหมือนแบบว่าเป็นรถ
รับส่งโรงงานใดก็เบิ่งแน่จ้ะ
เปล่าๆมาจอดเฉยๆอย่างเงี้ย นิ่งมากเลย นิ่งแบบ อะไรวะ ผมก็ดูคลิปนี้แล้ว ผมก็เออ มันเหมือนมันรถรถมาจอดเฉยๆ มันไม่เหมือนรถที่จะมาจับใครเลยอย่างเงี้ย ดูนิ่งๆอย่างเงี้ย
나 조금 조 금 바꿔
เหมือนกับเขาอยู่ที่เกาหลีนานแล้วด้วยนะ
바꿔 어떻 게?
อืม
응. 나 없어. 나 문인 거.
เดี๋ยวเราจะกอคลิปไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะหลังจากที่เขาแบบตั้งกล้องถ่ายแล้วนานแล้ว กอคลิปก่อน มันก็นานอยู่นะ คลิปนี้มีทั้งหมด สิบสี่ นาทีครึ่งนะครับผม เอามาดูนี่อ่ะ อ้าว ภาพหายไปไหนแล้วเนี่ย เหมือนในในระหว่างที่เรากอไปอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่า เพราะว่าคลิปมันไม่เห็นภาพอะไรละ หลังจากที่เขาตั้งกล้องเนาะ
แม่นอีหลี
นั่นน่ะ เขาวิ่งหนีแล้วครับ เขาวิ่งหนีแล้ว เขาบอกว่าใช่ตมจริงๆเขากำลังวิ่งหนีอยู่นะ เหตุการณ์นี้เกิดไอเหมือนกับคลิปเมื่อวานเลยนะครับ เป็นคลิปสดเมื่อวาน
잠시만 기다려. 아니, 여기나 있어.
แล้วภาพก็หายไปครับผม คือไม่มีภาพแล้วตอนนี้ ภาพภาพหายครับ ก็สรุปเลยตอนนี้คือ Facebook เขาไม่มีการอัปเดตอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้น่ะ เหมือนกับว่าเขาโดนเขาโดนเขาโดนจับนะตรงนั้นเลยเขาเขาโดนตมจับกลับบ้านเลยนะครับ ตอนแรกอ่าถ้าโดนตมจับเงี้ยเขาจะเอาเข้าไปจับขังไว้ก่อน ในนั้นน่ะ ที่ได้ฟังมาเนาะเพื่อนเพื่อนที่โดนจับเข้าไปเขาก็จะบอกว่าห้องนั้นเป็นห้องเย็น แล้วก็จะมีจะมีชาวต่างชาติ แล้วก็มีคนไทยหลายคนอยู่ในนั้นนะครับผม มีทั้งคนจีนคนไทยคนเขมรคนลาวอยู่ในนั้น มีต่างชาติเยอะเลยก็คือเป็นคนผีนะครับ โดนจับ แล้วคลิปนี้ก็คือ มันมันบอกให้เรารู้เลยว่า ถ้าเราเห็นอะไรน่าสงสัยนะ ถ้าเราเห็นอะไรที่แบบว่า เอ๊ะ อย่างเงี้ย เอ๊ะ อย่างงี้นะสำหรับคนผีนะครับสำหรับคนคนผีนะครับ ฟังฟังผมไว้ก่อนนะ ฟังผมก่อนนะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ผมรู้ว่าเหตุผลที่ทุกคนไปที่เกาหลี เหตุผลที่ทุกคนไปทำงานเกาหลีน่ะ เพราะอะไร ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน หนี้สิน อะไรต่างๆ นานา ที่ทุกคนไปอ่ะ จะเป็นผีก็ดี จะถูกกฎหมายก็ดี ทุกคนไปทำมาหากินแบบสุจริตทั้งนั้นครับ แต่สุจริตของเราน่ะ มันผิดกฎหมายในที่นั้น อ่า ถ้าเวลาเราเจออย่างเงี้ย ผมก็ขอเตือนไว้ก่อนว่า เอะใจได้ นิ่งได้ ให้หนีไวๆนะครับ เพราะว่ากลับมาไทยน่ะ มันก็ต้องมาลำบากนะ อยู่นั่นอาจจะสบายกว่า แต่ถ้ากลับมาไทยแล้วก็ขอให้ทุกคนก็ทำใจนะครับ หางานทำ อย่าท้ออย่าแท้นะ เพราะว่าอย่างพี่คนนี้น่ะเขาเขาชะล่าใจเกินไป เพราะว่า เขาอยู่เกาหลีมานานแล้วเขาน่าจะรู้นะ เขาถึงได้เอะใจว่าเอ๊ะมันรถมันแปลกตานะ แล้วในคลิปอะเหมือนกับว่าตมน่ะ แฝงตัวมาเป็นลูกค้าเขาด้วย เข้ามาสืบว่าใช่คนไทยจริงหรือเปล่า ใช่คนผีหรือเปล่าด้วยนะ เหมือนกับการสนทนากับลูกค้าด้วยลูกค้ามาซื้อของอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้เห็นหน้าลูกค้านะ แต่มันเป็นผู้ชายร่างใหญ่อย่างเงี้ย เข้ามาเหมือนกับมาแบบสำรวจเนาะว่าใช่จริงหรือเปล่า ใช่ปุ๊บเขาก็ส่งสัญญาณว่าให้มาจับได้เลย อะไรที่สงสัยอะไรที่แปลกตาไปจากเดิมน่ะ ให้เอะใจแล้วก็วิ่งก่อนนะครับ เราไม่โดนจับวันนี้ มันก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะหาเงินในวันหน้าได้ แต่ถ้าเราโดนจับปุ๊บ กลับมาไทยอ่ะค่าแรงมันต่ำมากเลยนะ สู้ๆนะครับผีน้อย แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าท้อนะ อยู่ที่นั่นน่ะ ผมก็มีเพื่อนเป็นผีน้อยอยู่นั่นนะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันนะครับ เหตุผลหลักๆที่คนไทยไม่โดนเลือก ก็ไม่ใช่ผีน้อยครับเป็นเพราะว่าคนไทยไปทำอะไรไม่ดีไว้เยอะเหมือนกันอยู่ที่นู่นเนาะไม่เกี่ยวกับผีน้อยนะคนถูกกฎหมายก็ทำผิดครับ อย่างเช่นงานนั่นงานนี่งานเทศกาลต่างๆ ที่คนไทยจัดเนาะก็ไปตีกัน อันนี้ก็จากวัฒนธรรมการตีที่บ้านเราก็ไปแพร่พระแพร่แพร่หลายที่เกาหลีเนาะมันเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีเนาะแล้วก็ยาเสพติดด้วย ไอ้พวกนี้นะไม่ใช่ผีน้อยนะ คนถูกกฎหมายนั่นแหละครับ ที่ส่งเข้าไป ส่งทางจดหมายไป ส่งจดหมายไปไปจากไทยมาเกาหลีอย่างเงี้ย ส่งกัญชามาส่งยาเสพติดมายาบ้ามาอย่างเงี้ยคนผีเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะส่งอย่างนั้นนะคนถูกกฎหมายนะครับเขาส่ง เออ ระวังด้วยนะครับ บางทีเราก็ไม่ต้องไปใส่ร้ายคนผีนะแล้วผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครด้วย แต่ที่เห็นจริง ๆ ที่เจอจริง ๆ ก็เป็นคนมีวีทั้งนั้นแหละครับ ที่ทำผิดกฎหมาย แล้วคนผีอ่ะเขาไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกเขาอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเขาไม่กล้าออกไปไหนมาไหนแบบเปิดเผยนะครับ ก็เป็นกำลังใจช่วยกำลังใจให้กับอ่าพี่คนนี้ด้วยนะครับว่าเอ่อกลับไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับ อย่าท้อทุกคนด้วยนะครับ คนผีด้วยนะครับว่าอย่าท้อคนมีวีก็อย่าท้อนะ ไปเสียนามาเสียแฟนอันนี้สำหรับผู้ชายแล้วก็สำหรับผู้หญิง มันก็ยังเป็นคำคมที่บาดใจนะครับ บางคนก็ผิดหวัง บางคนก็ยังสมหวังอยู่ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับ สู้ๆต่อไป สู้ๆ คลิปนี้ก็ขอเอ่อจบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่วยทุกคนนะครับ ให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ในประเทศไทยก็สู้ ในต่างแดนก็สู้นะครับ ถึงจะอยู่ประเทศไหนก็ขอให้สู้ๆนะครับผม ประเทศไทยสู้ตาย เย้ บาย